สวัสดีครับ ผมโกหนุ่ยครับ วันนี้มาพบแล้วกับเช้าๆ นี้ ต้มหล่อเม็ก ต้มตีนวัวใส่ใบส้มม่วงวันนี้ครับ ตีนวัว ตีนวัวใส่ใบส้มม่วง ก็มีเอ็นแก้ว นี่ครับผม กับเช้าๆ วันนี้ครับ กับต้มส้มม่วงเปรี้ยวๆ ว่าเจ้า ในเรื่องอก ครับผม ทุกคนที่เข้ามาดูแลในตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมกันนะครับ ในช่องโกหนุ่ย.ชาแนล ในยูทูบครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ที่คอมเมนต์ครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับผม ขอบคุณมากครับ วันนี้ว่าไม่แรงมาก ก้าเต้าๆ หล่อเม็ก เรือปากใต้เรียกว่าหล่อเม็ก ได้แรงอก ภาษาใต้ก็เรียกว่าด้ายแดงอก ด้ายแดงอกคือมันหรอยนัด กับต้มหล่อเม็ก เราโจมาลี ต้มส้มม่วงวันนี้ครับว่าเจ้า ต้มจนเนื้อเปื่อยเลยครับ ก้างหัวต่างก้าง ต้มจนว่าเนื้อเกือบละลายเลย อย่างกลางเลย อย่างกลางเลย เต็มๆ เลยกลางนี้ ครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆ เยอะๆ นะครับผม อยากให้ผมทำอะไรมาอีกต่อไป แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามช่องด้วยนะครับผม ช่องโกหนุ่ย.ชาแนล กับผมในช่องยูทูบ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ยับกันต่อนี่นะ ไม่ต้องเร่งมาก ป้าน เราเรียกเจ้า เนื้อเป็น เนื้อเปื่อยนี่เนาะ ด้วยนัด ไอ้ ครับเนื้อละลายเลยไปนะ ครับ เบียวแตกเลยนะ อันนี้เรื่องเป็นยาเป็นก้อมนะวะนี่ ต้นก้อมนะวะ ครับผม รุดเลย ก็เจ้านี่ครับ เจ้าเรื่องนี้หลังข้างบ้าน ขอบคุณนายหลบใจก่อนนะครับที่ให้ หล่อแม็กกินวัวมากับผมให้ผมในตามคลิป ขอบคุณสปอนเซอร์มากับผม ไว้ได้มีเรื่องตามโต๊ะ ครับ เต็มเต็ม เอ็มไปน้องเอ้ยให้แรงออกเลยด้วยนัก ต้องยัดข้าวหมากแดงเดี๋ยว ครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ที่ฝากช่องกันนะครับ ให้ติดตามกันนะครับ ช่องโกหนุ่ย.ชาแนล กับคนตัวเล็กๆ ครับผม มีผู้ติดตามเพียง 76 คนเลยครับผม ในช่องยูทูบ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมมากๆ นะครับ กดกระดิ่ง ขอบคุณมากครับผม